สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I Love Bitcoin นะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บตอน L I N K นะครับสมัครครั้งแรกนะครับรับเลยนะครับ หนึ่งหมื่น TRX ฟรีนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้อย่างแรกก็ เราต้องสมัครก่อนนะครับใส่เบอร์มือถือรหัสผ่านรหัสผ่านรหัสเชิญแล้วก็รหัสยืนยันนะครับแค่นี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่เราก็ไปดูกันตอนที่เราเข้าสู่ระบบเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้โอเคครับผมนะก็นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูรายละเอียดในเว็บกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบมานะครับก็จะเจอกับหน้านี้นะครับผมนะก็โอเคครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับที่ว่าฉลองครบสามปีนะครับเขาก็จะแจกรางวัลอะไรต่างๆนะครับนะก็โอเคนะครับอย่างแรกเลยมาดูส่วนของตรงนี้นะครับลุ้นรับถึงประมาณ ห้าแสน TRX เลยนะครับผมนะนะในส่วนของตรงนี้ก็กดไปนะครับอันนี้นะครับก็เราสามารถนะครับจะได้รับเหรียญตรงนี้นะครับประมาณว่า ลุ้นรับนะครับเมื่อกี้ผมได้ไปแล้วประมาณ ห้า TRX นะครับผมนะ ก็เลยนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับผมในส่วนของตรงนี้แต่ผมได้รับไปแล้วนะครับประมาณ ห้า TRX นะครับก็นั่นแหละนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับแต่เราต้องเติมก่อนหนึ่งร้อย TRX นะครับถึงเราจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับสุดเล่นได้นะครับก็ของเราจะเป็นรุ่นจูเนียร์นะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของตรงนี้ก็อะไรนะครับสำหรับเพียงหนึ่งร้อย TRX โอกาสที่เราได้รับเล่นก็หนึ่งครั้งนะครับผมนะก็อะไรนะครับมีตั้งแต่ระดับจูเนียร์ระดับกลางระดับอาวุโสแล้วแต่เราเลยนะครับแต่ผมได้แล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเท่าไหร่นะครับสมัครครั้งแรกนะครับเราจะได้รับ TRX เลยครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่ง TRX แต่อันนี้ผมได้ทำการเติมไปแล้วนะครับวิธีเติมนะครับผมก็สอนเติมไปแล้วนะครับผมนะก็ง่ายๆนะครับผมนะก็กดที่เงินฝากนะครับเงินฝากเสร็จนะครับก็คัดลอกไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ไปเติมนะครับพอเติมเสร็จก็รอถึงสามถึงสิบนาทีแล้วหลังจากนั้นก็กดฝากเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นแบบอะไรต่างๆนี้ให้เรานะครับแต่ผมได้ทำการเติมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการลงทุนอะไรต่างๆแล้ว คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำหรือช่วยอะไรนะครับผมนะก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูผมแล้วกันนะในส่วนของตรงนี้ผมได้ลงทุนไปประมาณหนึ่งร้อย TRX นะครับนะก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมนะครับผมนะก็สามารถอันนี้อะไรได้นะครับสำหรับสำหรับทีมตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนะ ตรงเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามนะครับผมนะเลเวลหนึ่งก็เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่หกเปอร์เซ็นต์เลเวลสองก็อยู่ที่สามเปอร์เซ็นต์เลเวลสามก็อยู่ที่สองเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลเวลก็จะ ตามนี้เลยนะครับผมนะเป็น วี ไอ พี นะครับหนึ่งถึงหกนะครับก็โอเคนะครับไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็โอเคนะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับระดับนะครับผู้ใช้งานนะครับ ให้กับผู้ใช้งานนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ วี พี หนึ่ง วี พี สอง วี พี สาม นะครับ วี พี สี่ วี พี ห้า วี พี หก นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มี สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ก็นั่นแหละครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็ส่วนของตรงที่ผมถอนไปผมก็ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ถอนได้จริงนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็เคยทำคลิปตัวนี้ไปแล้วก็บ้างแล้วแหละนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตรงนี้กันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปักหลักนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถปักหลักได้นะส่วนของท่านผู้ชมนะครับ แต่อันนี้ผมจะมาแนะนำส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ สามวัน เจ็ดวัน สิบห้าวัน หนึ่งวัน สามวันนะครับ ห้าวัน สิบวัน สิบแปดวัน สามสิบวัน สี่สิบห้าวัน ตามนี้เลยครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด สามสิบสามจุดสาม สิบหกจุดแปด ห้าเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีคนลงทุนไปแล้วเยอะนะครับ แต่ผมได้ทำการตัวนี้ไปนะครับ สิบห้า นะครับผมนะ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปดูส่วนของ บันทึกนะครับ บันทึก บันทึก บันทึกการลงทุนนะครับผมนะ บันทึก บันทึก บันทึกตัวไหนเอ่ย นี่นะครับผมนะ ก็ตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็ประมาณ สิบห้า วันนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตการถอนแรงให้ดูนะครับผมนะ ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะ ก็ไม่ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของพวกเรานะครับผมนะ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะ สามารถลุ้นรับได้เลยนะครับผมนะ ถ้าเราเติม หนึ่งร้อย TRX นะครับลุ้นรับประมาณโอ้โหเกือบ ห้าแสน TRX นะครับผมนะ แต่ของเราเป็นรุ่น junior นะครับ เราก็จะลุ้นรับสูงสุดถึง พัน TRX นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม โอเคครับ